สวัสดีท่านเลยครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวปืนอีกเช่นเคย ปืนนี้ก็ตำนานเหมือนกันนะ ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เนาะแต่ก็เป็นลูกซองเหมือนกัน ให้ทายซิคืออะไร อ่าให้ทายกันให้ทายกัน เอ้ยไม่ต้องทายแล้ว ชื่อคลิปก็บอกอยู่ นะ นี่นะผม นี่ปืนตำนานเรา <laughs> เกรด เอ ผมเกรด เอ S P A S เออหนึ่งห้าเออเรียกง่ายๆแล้วกันนะผม ก็ปืนนี้เนี่ย ก็เป็นปืนลูกซองกัน นะครับผม อ่า ปรับแต่งนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปลองยิงกันดูนะครับผม ลดเสียงแป๊บหนึ่ง ผมมาเล่นในโหมดแคมเปญดีกว่า ก็ไม่ค่อยลงคลิปนะ ขอบคุณสามร้อยกว่าซับนะจ๊ะ อ่า แล้วนินจาก็โผล่มานั่นไงครับ อ่า โอเคครับผม อยู่ไหนน่ะ นี่ ลูกซองสามพันเองนะครับ เออ ลูกซองมันยิงไม่ไหวนะครับ นี่ นะครับผม แต่ก็แรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นะครับ เออ อืม เออ ไอ ผมต้อง headshot ได้ได้สามคนใช่ไหมเนี่ย เออ ยังไง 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 อ๋อ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ นะครับผม เฮ้ย เอ้ย เออ มึง อือหือ เอาเอาเอามาแล้วไง ผมเกลียดพวกนี้มากเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห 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 นี่ เดี๋ยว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  เฮ้ย ปืนไม่ตรงเลย โอเค ปืนไม่ค่อยตรงครับผม โอเคผมผมคร่าวๆนั่น โอเคนะผม เออ เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเอาหนีทำไมอ่ะ อืมหนีหนีหนีเหรอ ไหนลองยิงแล้วสับดิ โอ้โห ช้ากว่าเดิมอีก นะ อืม นะครับผม เออ เรียบร้อย เนี่ย ตายห่า เดี๋ยวอีกสักรอบนึงนะ โค้ดก็ โค้ดของ พี บี ถ้าใคร รอนี่ก็รอวันศุกร์เนาะ เขาแจกมาทุกวันศุกร์นะ เดี๋ยวก็จะประกาศให้ นะ เห็นมีโค้ดตรงพารากอนด้วยนะ ผม เห็นเขาบอกอยู่ เออ ผมว่าไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า นะ อืม ตังค์ไม่พอด้วยเดี๋ยวประเด็นซื้อโค้ดเนี่ย ไปแล้วก็แค่ไปดูนะ เอ้ย เอ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เอาเอา อืม สไนนี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สไน ลูกซองนี่ก็แม่นเนาะ แต่มันไม่ควงนะ อืม ลูกซองนี้ที่ไหนมันจะควงวะ โอเคครับผม อ่า อ๋อ แรงใช้ได้ผม เออเดี๋ยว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  เอาเอา อืม นี่นะเจ๊นะเจ๊ อืมจุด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 นี่โอ้เออ อ๋อ รู้ทริคมันให้เร็วแล้ว ก็คือกดย่อตัวลงด้วยเนาะ มันจะนี่ มันจะเร็วขึ้น นะ เนี่ย อันนี้คือไม่ย่อ อ๋อ อืม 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 เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะโหลดก่อน เออ อืม โอเค อ๋อ แค่นี้ก็โหดได้ ขอใช้ปืนยิงๆมาแล้ว อ๋อยังไม่จบอีก อีกยาวไกล เออ จบสักทีนะ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวปืนสวัสดีบ๊ายบายผมสวัสดีครับ เย่ บ๊ายบายผม
We're back from the dead.